ครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับ มีนะขอดูตัวมาทาง Marketplace นะครับ ก็เลยเอามาทำวิดีโอแล้วก็เอามาลงหน้าเฟซอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ขออนุญาตลงทั้งสองที่เลยแล้วกัน ให้น้าเขาดูไปด้วยแล้ว ถ้าน้าไม่รับยังไงผมก็ขออนุญาตลงหน้าเฟซด้วยแล้วกัน อันนี้เป็น Tatula นะครับ Tatula Daiwa Tatula ตัว CT 100 XS รอบ 8.1 นะครับ เป็น T Wing นะครับ TW T Wing นี่เปิดปิดหน้า นี่ตัวนี้ครับ เปิดปิดหน้าตัวนี้ สภาพโดยรวมข้างหน้านะครับ ก็ หน้างานนี่แบบ ตัวนี้ถ้านะจะดูก็ น้องๆมือหนึ่งนะครับ ผมตีให้ตัวนี้เป็น 99 เลยนะครับ 99 ขาดกล่องนะครับนี่ ริ้วรอย ขนแมวแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะ นี่ผมขายของ นะขอดูภาพนิ่งครับ แต่ผมบอกภาพนิ่งมันมองไม่เห็นรายละเอียดนะ เอาวิดีโอไปเลยครับนะ เพื่อความสบายใจครับ นี่ ครับ ของสวยครับผมน้องๆมือหนึ่งนะครับนี่ น้องบอกนาบอก แล้วข้างในมันเป็นยังไง ภายในเดี๋ยวผมนี่ครับ เอาตีแขนเปล่าก่อนเนาะ นี่ครับภายใน ไม่มีเสียงของบอลแบริ่งนะครับนี่ รอกไม่มีสากนะครับ นี่ครับผมหมุนให้ดู ผมไม่อยากจะหมุนแล้วก็เอาไอ้นิ้วโป้งไปเปิดหน้าแล้วเท่าไหร่นะครับ เปิดทีนึงก็ได้เอานี่เอา นี่ครับหมุน หมุนรุ่นเงียบครับ เอาเดี๋ยวของที่มันดังงองผมปรับหน่วง ไม่ให้มันบีบไว้ เวลาเก็บ นี่ครับหมุน เงียบกริบ เห็นไหม ครับ smooth ดีครับ ภาพ ภายนอกนี่ดูนะครับนะ หมุนรอบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรอบผมเก็บเฉยๆรอบผมเก็บเองแหละ ผมชอบมันสวยดีแต่มันเป็นถนัดขวาผมก็จะปล่อยออกผมถนัดซ้ายที่เก็บเพราะว่ามันสวยนั่นแหละ มันก็ไม่ค่อยจะซูมเนาะ สภาพนี่ครับ นี่ครับ ถ้าคนถนัด ก็จะถืออย่างนี้แต่ ริ้วรอยไม่มีนะครับเนี่ยรอยต้องร่องรอยการใช้งานยัง นิดนิดมากๆครับมีแค่ตรงนี้นิดเดียวนี่มีรอยการใช้งานนิดเดียว สภาพ ก็น้องๆมือหนึ่งครับ Tatula รอบ 8.1 ครับ Made in Thailand ครับ ไม่มีเลยนะครับ รอยคราบน้ำมันยังอยู่เลยครับ นี่น้ำมันอัดเก็บนะครับนี่ ครับน้องๆมือหนึ่ง ตัว ระบบอะไรเนี่ยครับ Max Force หรอ ปรับหน่วงนะครับปรับหน่วงใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปรับหน่วงสุดให้ดูนะนี่ หยุดกึก หยุดกึกเดี๋ยวผมปรับกลับไป มันจะต้องเร็วขึ้นรอบมันจะต้องนานขึ้น เห็นไหม ปรับหน่วงใช้งานได้นะครับ ตาแดกมีคลิกเสียงนะครับสตาร์แดกมีคลิกเสียง ครับ ก็ ของใหม่เนาะก็ไม่มีอะไรจะต้องสงสัยเนาะ ครับผมนี่ ของมัน นี่ครับ ก็ครับผม ว่ากันไป